มีหูปอันหนึงใช่ในนี่
ใส่ในอู้นี่
เออแล้วก็มีบางเนี่ยคู่แล้วก็มีผาย
อาๆ
ผายเนี่ยมันจะมีผายดำผายแดง แนวละเส้นเพิ่นเอาพันใส่กันให้มันได้สี่เส้น
อืม
นะ ได้ลงไปแล้วเนี่ยคู่ก็มีขันห้าครูบาเพิ่นก็สูตร
อือๆๆ
สูตรเป็นบทแล้วเพิ่นก็ตัดเป็นบทเพิ่นก็ตัด เป็นอันนั้นอันนี้นี่เด้ไปเบิ่งหมอว่าซั่นซะทางไสยศาสตร์เฮาน่ะ
ล้มป่วยจั่งซี้บ่โอ
เออ แต่เพิ่นก็ว่ากรรมเวรเจ้าชาติตะกี้เจ้าเฮ็ดอันนั้นอันนี้หั้นนะ
้ อือๆๆอืม
ต้องได้เฮ็ดตัดกรรมตัดเวรเพิ่นหมอเพิ่นเว้าในนั้นเขาเจ้าก็เฮ็ดตามหมอเว้าเออ
เพิ่นท้วงเนาะ อืม
บางคนมาเฮ็ดข่อยนี่เล่ากะ ตะกี้น่ะเพิ่นว่าเจ้านั่น ขาแมวเพิ่นว่า
อืมๆ
นะ ต้องได้เฮ็ดตัดกรรมตัดเวรเนี่ยก็ สมกรรมสมเวรให้มันเพิ่นว่านั่นน่ะนะหมอเว้า
โอ
ทางไสย้ศาสตร์เพิ่นในนั้น
กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สสนอนบ้านป่าคือเก่าคือเดิมพ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่มเติมกะตอนนี้ก็ยังอยู่บ้านนอกสุโอเนาะ ก็เห็นทางอาจารย์เพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยอาจารย์ที่ว่าเพิ่นมา สูตรมาซอยหรือว่าขึ้นบ้านใหม่ของน้องสมโอหั่นแหละเนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นมาหยังพ่อพี่น้องเอ้ยอ่า ทางสนอนก็ที่ทักทายสบายดีกับเพิ่นก่อนเนาะโอ้ลมกับเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่ะ ก็คือว่าเนาะทางสนวนก็อยาก อ่าแนะนำทาง เอฟ ซี ที่เพิ่นยังบ่เข้าใจพี่น้องเอ้ยทางสนวนก็บ่ได้เว้าอ่าทุกคลิปเนาะที่ว่าแนะนำก็คืออ่ามีคอมเมนต์หนึงเนาะอ่าก็ขออนุญาตเด้อเนาะขออนุญาตเว้า อ่าเพิ่นก็เม้นมาว่าทางสาวนวลนี่ ปิดคอมเมนต์ <laughs> ปิดคอมเมนต์เนาะอ่าเป็นคลิปน้องสมโอนเนี่ยพี่พี่น้องเอ้ย อันนี้เนาะเพราะสาวนวลยั่งยืนด้วยตัวเองว่า อ่ามันบ่เกี่ยวกับสาวนวลเด้อเนาะสาวนวลบ่ได้ปิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้ปิดคอมเมนต์ใดๆอ่าถึงแม้ที่ว่า อ่าติเตือนหรือว่าลามาเข้ามาก็ทางสาวนวลก็บ่ได้ปิดพ่อพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่เฮ็ดช่อง อ่า YouTube มาเนาะเป็นสายบุญให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น ก็บ่เคยปิดเลยพ่อพี่น้องเอ้ยเปิดตลอด แต่ต่อต่อมาอยู่ๆประมาณช่วงนี้ละพ่อพี่น้องเอ้ยช่วงอ่าที่ทางสนวนมาหาทาง อ่าสาวโมเนาะตอนสาวโมที่ว่า ทางสนวนมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้ทางสาวโมแหละแต่ว่าอ่าคลิปของสาวโมนี่บ่บ่ปิดพ่อพี่น้องเอ้ยบ่ปิดคอมเมนต์ แต่มาปิดคอมเมนต์อยู่ที่บ้านน้องสมโอ อันนี้ก็ทางสนวนก็บ่ฮู้สาเหตุ ว่าเป็นนำหยังพ่อพี่น้องเอ้ย อาจสิเกี่ยวกับอ่า ศูนย์ YouTube เนาะอ่าศูนย์ YouTube เพิ่นเป็นคนปิดเองพ่อพี่น้องเอ้ยทางสาวนวลเป็นเจ้าของช่องบ่เคยปิดเนาะโดยจังใดก็ให้เข้าใจเด้อเนาะ อ่าจังใดก็คือเพิ่นก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางสนวนตลอดพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าคนที่เพิ่นไทยถามเข้ามาอ่าเป็นกำลังใจให้ทางสนวนจังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณทางเพิ่นและถ้าเพิ่นเห็นคลิปนี้แล้วก็ให้เพิ่นเข้าใจเนาะว่าทางสนวนบ่เคยปิดคอมเมนต์เปิดตลอดพ่อพี่น้องเอ้ยทางสนวนยินดีให้ทุกๆคนเนาะคอมเมนต์ได้แล้วก็ติเตือนได้อ่าตามที่อ่าใจ ใจคิดและก็อยากอ่าแสดงความคิดเห็นให้ทางสนวน และก็เป็นกำลังใจให้ทางสนวนเนาะโดยอาจังใดก็บ่ว่าลายยาห้ามให้พี่น้องก็พุ่นละไปทักทายทางอาจารย์เพิ่นที่ขึ้นบ้านออกสุโอช่วงนั้นแหละเนาะเพิ่นมายังมีเวียกบ่หรือว่าจังใดเนาะโดยอืม
แต่ว่าโอ้
เอ่ออ่ะสบายดีทั้งพ่อเด้อ
พอดีได้อันหมอน้อย
อืม
สบายดี
เออเอาสบายดี
โดย <laughs> ไปจังใดมาจังใด
อืมมาอันเอาหมอน้ำเพิ่น
อื
ไปเฮ็ดเวียกให้เขาเจ้า
ม โอ
เจ้าจะเฮ็ด้ตัดกรรมตัดเวรนะตอนบ่ายนี่แหละสามโมง
อ้าว โอ้พอตัดกรรมตัดเวรก็เป็นบ่
บ่ครูบาได้เฮ็ด
อ้าว
เฮ็ดให้พี่น้อง
เฮาเพิ่งได้ยินได้ไหมตุ
อันอันอันนี้ก็ได้ยินอยู่ตัดกรรมตัดเวร
เฮ็ดแบบใด
จักก็ยังบ่ฮู้
เอามันในนี่นะมันสิมีอันมีแท้สีดวง
อืมๆ
แล้วก็มีบ้างครูบาสี่อัน แล้วก็มีรูปหรือว่าเฮาเฮ็ดอัน
รูปเฮาเองบ่
รูปอันเฮาเองนี่แหละ
เออๆๆ
มีรูปอันหนึงใช่ในนี่
ใส่ในอูนี่
เออ แล้วก็มีบางเนี่ยคู่แล้วก็มีผายผายนี่มันจะมีผายดำผายแดงแนวละเส้นเพิ่นเอาพันใส่กันให้มันได้สี่เส้น
อาๆ อืม
นะได้ลงไปแล้วเนี่ยคู่ก็มีขันห้าครูบาเพิ่นก็สูตร
อือๆๆ
สูตรเป็นบทแล้วเพิ่นก็ตัด เป็นบทเพิ่นก็ตัด ตัดสามเทื่อแนวละเส้นนั่นนี่
โอ
นั่นแหละ
้
ในบ้านเพิ่นเคยเฮ็ด
คือคือบ้านเรานี่คือสิบ่ได้มีดอกแบบนี้
อืมในบ้านนี่เขาเจ้าเฮ็ดเรื่อยๆดอก
โอ
บัดนี้อันเขาเจ้าไปเฮ็ดเนี่ยมันก็ได้เฮาก็ได้เอาขึ้นไป
้
<coughs> บูชาไว้อยู่ซิมหมอนะ
อือๆๆ
บัดหลังจากเฮาตัดแล้วบูชาไว้อยู่ซิมสามมื้อนั่นดอก
แล้วก็ใส่
เฮาก็ได้ปาเลยนะ
ปะเลย
ป้าอยู่หัดเลย
อ่า
โอ
บัดนี้อันตะกี้นั่นเขาเจ้าก็เฮ็ดมันก็มีอยู่สามสี่หน่วยเขาเจ้าเฮ็ดอยู่เรื่อยนะ
้ อือๆๆ
เขาเจ้าเฮ็ดใหม่แล้วเขาเจ้าผู้อื่นเฮ็ดเขาเจ้าก็มาบูชาหมอนำเพิ่นหัน
อือๆ
แต่หมอแบบนี้แหละเพิ่นเพิ่นปาไว้ในซิมหั่นเพิ่นหม้างซิมเพิ่นเอาลงไปไว้หอพระเล็กน้อยทับมุนเบิด
อื
หมอนี่นะเข้าไปหาเลย
ม เว้าแล้วก็ง่ายๆก็คือมีหม้อหน่วยหนึ่งน่ะสามารถเฮ็ดได้ทุกคน
เออเออเออแต่ว่าเฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็เอาออกเครื่องหั่น
โอ้ อืมๆเดี๋ยววิธี
เฮาก็ หาผู้ใดเฮ็ดแหละเขาเจ้าเข้าไปบูชาไว้อีกนี่
อื มอืมๆๆๆ
สิเฮ็ดตอนแลงนี้ก็สิว่า
ก็เลยว่าคิดเห็นแต่ขึ้นเรือนใหม่ <laughs> ย่าน้องสมโฮเด้อเนาะ
บ่ตัดกรรมตัดเวรก็ได้ใช้คือกันหมอ
เอาซั่นบ่
มันสิมีแพรขาวเคียนแล้วก็มีหูป
อืมๆๆ
อันผูกเขียวหันอยู่นี่อันหนึ่ง
อืม
แล้วก็มีมีดแท้สีดวง ก็มีผาย ดำผายแดงสีเส้น
โอ้
ครูบาเพิ่นเฮ็ด
อันนี้เพิ่นอันนี้เพิ่นว่าว่าตัดเจ้ากรรมนายเวร
อืมอืมๆ
เอออันนั้นแหละ ผู้บางคนก็
เจ้าเจ้ากรรมเจ้า
เพิ่นเป็นอันนั้นอันนี้นี่เด้ไปเบิ่งหมอว่าซั่นซะทางไสยศาสตร์เฮาน่ะ
ล้มป่วยจังซี้บ่
เออ
โอ
แต่เพิ่นก็ว่ากรรมเวรเจ้าชาติตะกี้เจ้าเฮ็ดอันนั้นอันนี้หั้นนะ
้ อือๆๆอืม
ต้องได้เฮ็ดตัดกรรมตัดเวรเพิ่นว่าหมอเพิ่นเว้าในนั้นเขาเจ้าก็เฮ็ดตามหมอเว้าเออ
เพิ่นท้วงเนาะ อืม
บางคนมาเฮ็ดก็ไข้น่ะนะ
เซาขึ้น
เออ
อืม
คืออันหลานไผ่ข้อยนี่เล่าก็ ตะกี้น่ะเพิ่นว่าเจ้านั่น ขาแมวเพิ่นว่า
อืมๆ
นะ ต้องได้เฮ็ดตัดกรรมตัดเวรเนี่ยก็ ส่งกรรมส่งเวรให้มันเพิ่นว่านั่นน่ะนะหมอเว้า
โอ
ทางไสย้ศาสตร์เพิ่นนั่น
อันนี้หันเอาคำว่าเจ้ากรรมนายเวรอันนี้หันก็จัก
เออ เพราะว่าลาวนั่นได้ไปปัวอยู่มุกเราก็เที่ยวไปหมอสวรรค์คลินิกก็เที่ยวไปมันก็บ่เซาหั่นเด้
จักสิว่าหยังเนาะ
นั่นดอก
อืมเกี่ยวกับอ่าผู้เจ็บผู้เป็นอันนี้นะ
ไปเบิ่งทาง เออเออ
อืม
ไปเบิ่งทาง
บ่แม่นเรื่องอันหาเงินหาคำบ่แม่นเนาะ
บ่
โอ้ๆๆๆ
อ่ามีแต่เฮานั่น ไปเบิ่งหมอเนาะหมอก็ว่าให้ครูบานี่เฮ็ดตัดกรรมตัดเวรให้เด้อครูบาสี่องค์นะหมอบอกในนั้น
อืม โอ
เฮ็ด้ตามหมอบอก
อืมๆๆๆ
อ่า หมอเพิ่นบอกนั่นหมอก็
ตักน้ำก้อน
หมออันอันนั้นเขาเจ้านี่แหล้ว
โต
อืม
หมอคนเฮาธรรมดาเนี่ย
ตักหินเอาน้ำ
แต่เป็นหมอปัวคนปัวหยังนั่นแหล้ว
อืมๆๆ
มันก็มาเฮ็ดตามเพิ่นบอกนะ
เราตอนไหน
ผู้บางคนก็
เราตอนไหน
คือไข้นะ
อืมแบบว่าเจ็บเป็นดุเนาะ
ว่าบ่แม่นก็บางคนก็คือไข้เพราะว่าเฮา ปัวหมอหลวงน่ะเฮาก็ไปหลายบ่อนแล้วนะ
โอ้
ไปถามหมอเบิ่งน่ะเพิ่นก็ว่าในนั้นเฮาก็เฮ็ดไปตาม เพิ่น เฮ็ดก็เฮ็ดยามวันศีลดับศีลเพ็งนะ
อืมๆๆ
ก็คือมื้อนี้ก็วันศีลดับนะก็เพิ่นสิเฮ็ด
บ่ดับบ่บ่นะ
เออวันศีลดับมื้อนี้
รับเลยได้แม่ตู้เอ้ยมื้ออื่นก็เดือนใหม่ออกมาแล้วเนาะ
เอา
เบิดเดือนสิบเอ็ดมื้อนี้แหละ
อืมๆสิบสองลาวเรา
เดือนก็เดือนสิบสองออกใหม่นะ อืม นั่นดอก
เดือนสิบเอ็ดสากลออกมาบาด
อืม
อืม
นั่นดอก
เออ เดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองบัดนี้เนาะ
เบิ่งว่าไป ถามมึงแม่เฒ่ามึงก่อนเนาะ
อ่า
เว้าเบิ่งนำเลาก่อน
ว่าแล้วมันก็บ่อยากบ่อยากสิมี
อืมอืมอาหารเขาน่ะเขาบัดบ่เอามาขาย
เขต เขตสวรรค์บ่มีแม่นบ่
จังว่าในสวรรค์ข้อยบ่ได้ไปข้อยอยากเฮ็ดตอนแลง
แต่วัน ไก่
อืม
นี่นะ
มันมาอยู่ไกลเนาะเพื่อสิลงไปอีก
มันเพราะว่ามัน อันนี้คนก็บ่ได้สู่ใช้หั้นเด้ มีแต่ใช้
อืมๆๆ
ขึ้นเรือนบ่หรือว่าเฮ็ดฮีตแนวอื่นนะ ใช้ในเรือนเราก็บ่ได้ใช้
อืม
นะของที่มี
ตัวใหญ่ๆตะกี้นั่นตะกี้ราคาดีเนาะ
เออ เออคันแม่นแต่กี้นั่นอูมันสิใหญ่กว่านี้เนาะแบบนี้มันหั้กใหญ่ส่ำนี้เราเฮ็ดมันยามเย็นในทางขึ้นนั่นนี่เด้มีกระบวยนะซุมื้อนี้มันผัดเพิ่นบ่สู่ใช้แล้ว
อ่า อาๆๆใส่น้ำ แม่น ขึ้นเฮือนขึ้นศาลเนาะ
เออสำหรับใช้แต่บัด
<laughs> แม่ตู้ก็ลืมแล้วแม่ตู้ก็
อ่า ใช้แต่บัดขึ้นเรือนใหม่บัดนี้นะ
แบบว่า เอ่อขึ้นเฮือนใหม่
อืม
ใส่น้ำเต็มบ่ดอ
คันใช้ เฮากินในเรือนในซานก็เพิ่นบ่ใช้หั้นเด้คุมื้อกินน้ำกระตุกกินน้ำอนามัยไปก็เลยแล้วนะ
แม่นสมัยมันใหม่เนาะ
อืม
อา
จริงแต่กี้นะมันสิเย็นนะเราใส่น้ำใส่
เย็นแล้ว
อันนี้มันจังซึมน่ะพี่ตู้เอ้ย
ขวดมัน อืม
นั่นแหละซึม
มันเย็นแล้วนะ
ใส่ขวดมันอันนี้
อา
ก็เอ้าน้ำไปซักนี่ว่าไปว่าเออน้ำอุ
อาดเมียน มันก็เย็น
อา
อืม
ต้มคือใส่โคกไหลลงใส่โคก
เนาะ
ก็แม่นอยู่แต่พ่อแต่แม่เฮากี้เกี่ยวข้าว
ใส่เกลือ
อืม
เกี่ยวน้ำเนาะเอาไว้เถียงไร่เถียงนา
อืมอืม อืม
ขึ้นมาตักกินก็เย็นมีแรงจ้วยจ้วยได้อูอันนี้ค่ะ
อืม แต่กี้ในเรือนเราก็มีแต่อู
เมื่อแล้วน้องป้อนโอ้
นี่ ตั้งเฮ็ดขวด
เมื่อแล้วในจอกมันหันได้หมดแล้ว
มันก็เย็นนะ
ยังไรเขาได้พอได้ใส่น้ำอยู่บ่
อืม
ในจอกมันดิ
จึงว่าแล้วเฮาก็ว่าเอ้า
เบิ้งมาเบิ้ง
<laughs> พ่อคือมาบุกมาพี่ว่า
อืม
ตู่ตื่นแล้วเราก็เอ้ามีเวียกบ่เหรอ
ตื่นได้ไหม
เออ
<laughs> เออ
เออขอบใจขอบใจเบิ่งว่าเห็นแต่หมอในเรือนแม่เฒ่าแหน่ไปถามเลาเบิ่งก่อนว่า
เออ อืม
เราขึ้นเรือนมันแล้วที่เพิ่นเนี่ยก็ว่าสิได้อยู่อะ
บ่ใส่จอกแก้วใส่น้ำนี่
นี่แม่เฒ่าสิเอาน้ำลายมาล่ะ
ได้แล้ว
ใจหลายเพราะว่าอันเฒ่าสิมาเฮ็ดเวียกให้เพิ่นเด้ออ้าขอบใจ
พอกลับปะแล้วบ่บัดนี้ อืมโดยโดยโดยอะอืมเนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นว่าแล้วตอนนี้มันก็เบิ่งจักโมงสิบสองโมงเด้อเด้จะเพิ่นเฮ็ดรอบบ่ายนี่อืม
น้ำมากินนี่เราบ่กินเราบ่กินในน้ำมันปัดปัดปัดไข่เพิ่นเพิ่นใช้เนาะ
ใส่ใส่แบบเป็นฮีตเด้แบบน้ำหวานน้ำส้ม
จะกินเด้อ
อืม
เอาให้กูกินบัดนี้
เนี่ยเจาะเขายังบ่ได้เบิด
<laughs> โอ้ทางอ่าวเจ้าแนมอยู่หั่นน่ะสิไปกินปีโป้ไปจ้ะมันเด้อมากินปีโป้เด้อ
กินบ่ปิโป้
<laughs> เออ
กินแล้วไปโป
<laughs> แล้วบ่ไปขุดนานพักบ่ฮะ
ว่าโหจะนางก่อนสิเฮ็ดจังได๋เนาะ
อืม
ผักกะหวานในผักสิปลูกในผักลองเบิ่งผักกาดซอม
โอ้
เราสิปลูกถั่วปลูกแตง
อืม
ปลูกถั่วก็เฮ็ดทางยาวไป
อืมยาวเหยียด
บ่บ่ได้ เออ
อืม
บ่ได้เก็บ
อืมอืม
อืมสมมุติสมมุติสมมุติมันเป็นหมากเนาะมันก็เก็บ
อืม
บ่เท่าใดบาทก็เต็มกำหั้นแหละเด้
โอ
มันบ่คง้แล้วพอได้เฮ็ดสู่สร้างกิน
อืมอืมอืม
ก็มักแตงได้กินได้กินคักอะลีแต่รุ่นนี้ปลูกรุ่นนี้
เป็นหมากเนาะ
โดย
อืมนายเอาไว้เรียบร้อยเดี๋ยวตีแนวมัน
แนวมันหันยังยังอยู่ทงมันนะ
โอ
ใน้ กำลังปลูกไก่เลยหมดกินหมด
อืม
บ่เห็น <laughs> หมากยาวๆเนาะโย
อืมอืม
เอาไว้ไว้สิไว้แยงว่าเขาคลิปเขายังได้ว่า
อืม
แม่นวลว่ามีบ่แนวมัน
ว่า อันไหน
ถ้าบ่มีแม่นวลสิซื้อมาให้
ยำถั่วกับหมักแตง
ยังคือว่ายังอยู่ในหมักแตง
อืม
อันนี้จะได้บักบวบมันหน่อย
อืม อืมอืมอืม ในหมูบวบบ่มี
โดย
หมกบวบยังบ่บวบฉันนี่บ่
บักบวบสั่นเลย
เออ บ่ได้เอาแนวมันไว้
บ่
มื้อนั้น
มีแต่ปิดกิน
ปิด
โอ
มันเลยก็ปิ
มื้อนั้น
้
ดว่าก็น้อยสิหนึ่ง
แม่ย่า
หืม
พวก
มื้อนั้นแม่ย่าไป อั่น ขาย
ได้
หยังเกาะ
ได้หาพันสามหมากบ่
ธรรมะหาพัน
โดย
มันสั่นเนาะ
บวบแล้วก็หมักแปบแหน่
สั่น
อืม
หมากแปบก็ได้สามพัน
อืม
ของบวบได้หาพันเหลือนี่ไว้ว่าเสียไว้หนึ่งพอบุญ
เก็บไปสั่นๆเลยเก็บสิบเก็บซาว
พอบุญมา
อืม
เอาคือชวดหมากบวบเราปิดไว้
อืม
มันงามเลย มันยังไอ้หมากบวบป้าโถหมากบวบชุ่มหมากใหญ่
<laughs>
คงบ่ได้เก็บเด้
อืม
ตัวใดหลอดหลอดอันตัวอันบ่งอันแมงอันนั้น เจาะ มันก็ใหญ่ตุ้ย
อืม
ว่างันลายดกขนาดแตก
เอ้ามันยังยิบบาด กินแล้วลมออกบ่
ให้ลมออก
บ่ได้
<laughs>
แม่
ยังแหละนะ
เออเอาจังใดก็คอยรุ่น
วิ่งระบาดนะครับ บายเพิ่นบ่
เบิ่งข้างนอกสบู่ไปพูดอย่านางมาเลยรอบบ่ายจังน้อยก่อนพี่น้องเอ้ย
เป็นโหโห
อ่ะโอเคพี่น้องเนาะอ่าทางน้องสมโอน้องหลอดเพิ่นก็ไปห้องห้ามห้องเฮียนแล้วพี่น้องเอ้ยทางสนองก็เห็นทางอาจารย์หรือว่าหมอสูตรเนาะที่เพิ่นพาขึ้นเฮือนขึ้นซ่านน้องสมโอเพิ่นหั่นละพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะก็เลย เห็นเพิ่นแล้วก็เลยทักทายเพิ่นแล้วก็คุยกับเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ มาเอาหม้อดินนำแม่ย่าน้องส้มโอเนาะเพิ่นว่า หาซื้ออยู่ไสก็บ่มีว่าซั่นเนาะก็คิดเห็นแต่อ่า เฮือนน้องส้มโอเพราะว่ามื้อนั้นทางเพิ่นได้มาเป็นหมอ เป็นหมอหรือว่าอาจารย์นั่นแหละเนาะอาจารย์สูตรหรือว่าขึ้นเฮือนหั่นล่ะพี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นก็เลยคิดเห็นเพิ่นก็เลยบุกมาฮอดที่ฮอดบ้านน้องส้มโอเลยพี่น้องเอ้ย ก็เลยอัน ทางยาน้องส้มโอเพิ่นก็ได้เอาออกมาให้เนาะเพราะว่าเพิ่นก็มีเวียกแล้วก็ทำวิธีประมาณนี้พี่น้องเอ้ย อ่าสำคัญเนาะเรื่องอุนี่ก็สำคัญพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางลาวเรานี่ก็นับถือ ถ้าบ่มีอุก็บ่สามารถเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่า ก็คือแบบว่าวิธีของอันน่ะชนเผ่าคนลาวเราเนาะโดยก็ว่าช่วงนี้ก็คือวันยุคอ่ายุคสมัยใหม่ ยุคใหม่ แบบอิหยังก็มันก็เปลี่ยนแปลงไปเบิดพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอุนี่คือเป็นอ่าเว้าง่ายๆคือโบราณโบราณ ถือเนาะถือแบบว่าอ่าใช้วิธีหรือว่าแก้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับบุคคลที่เชื่อถือพ่อพี่น้องเอ้ยโดย บางคนก็สิมักง่าย บางคนก็สิเอาแบบถูกต้องอ่าตามฮีตประเพณีของเราเนาะโดยอ่ะจังใดคลิปนี้ก็ทางสนวนก็สิได้ขอจบคลิปเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสนวนเด้อพอมีกำลังใจสู้ต่อเนาะโดยอาจังใดคลิปนี้พ่อพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดี